สรุปผลการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านการส่งเสริมและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ อบจ.สุโขทัย นำเครื่องจักรกลพร้อมเจ้าหน้าที่ ซ่อมแซมถนนลาดยาง บริเวณถนนสายบึงครอบ หมู่ที่ หนึ่ง ถึงหมู่ที่ สี่ ตำบลกกแลด อำเภอกงไกรลาศ และบริเวณถนนสายบ้านเกาะ ถึงบ้านทุ่งรวงทอง อำเภอศรีสำโรง วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ดำเนินการปรับปรุงพื้นผิวถนนลูกรังที่เสียหายจากเหตุอุทกภัย ในพื้นที่หมู่ หนึ่ง ถึงหมู่ สิบเจ็ด ตำบลวังน้ำขาว อำเภอบ้านด่านลานหอย วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ซ่อมแซมถนนที่ชำรุด บริเวณถนนสาย เอ บี ซี ซอยสวนสักท่าชัย ถึงบ้านดงพริกแจว ตำบลท่าชัย อำเภอศรีสัชนาลัย วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เครื่องจักรกลพร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาพื้นที่ บริเวณด้านหลังโรงพยาบาลสุโขทัย ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองสุโขทัย ด้านการส่งเสริมความมั่นคง พัฒนาสังคม และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ อบจ.สุโขทัย นำเครื่องจักรกลพร้อมเจ้าหน้าที่ ดำเนินการขุดลอกคลอง กำจัดผักตบชวา บริเวณคลองข้างวัดพิพัฒน์มงคล เพื่อแก้ไขปัญหาคลองน้ำตื้นเขิน ปรับปรุงสภาพแหล่งน้ำสาธารณะในพื้นที่ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ รองนายกอบจ.สุโขทัย ลงพื้นที่ติดตามการทำงานของเครื่องจักรกล โดยเจ้าหน้าที่กองช่าง อบจ.สุโขทัย ดำเนินการขุดลอกคลอง บริเวณคลองยาง หมู่ เก้า ตำบลตะโนด อำเภอคีรีมาศ ถึงหมู่บ้านหางตลาด ตำบลท่าฉนวน อำเภอกงไกรลาศ เพื่อเปิดทางน้ำให้เกษตรกรได้ใช้น้ำในการเพาะปลูก ด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ส่งเสริมการศึกษาและสุขภาพชีวิตที่ดี โครงการสงเคราะห์ผู้ป่วยที่ยากไร้ของอบจ.สุโขทัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองสาธารณสุขอบจ.สุโขทัย ลงพื้นที่มอบเงินช่วยเหลือตามโครงการสงเคราะห์ผู้ป่วยที่ยากไร้ของอบจ.สุโขทัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่ต่างๆ จำนวน สี่สิบสี่ ราย เพื่อช่วยเหลือเป็นค่าเดินทางไปรับการรักษา ณ โรงพยาบาลที่ตนรักษาอยู่ ดังนี้ อำเภอคีรีมาศ จำนวน สิบเก้า ราย อำเภอทุ่งเสลี่ยม จำนวน สิบแปด ราย อำเภอศรีสำโรง จำนวน สาม ราย อำเภอเมืองสุโขทัย จำนวน หนึ่ง ราย อำเภอศรีสัชนาลัย จำนวน หนึ่ง ราย อำเภอสวรรคโลก จำนวน หนึ่ง ราย และอำเภอศรีนคร จำนวน หนึ่ง ราย โดยมีสมาชิกสภาอบจ.สุโขทัย ผู้นำท้องที่ ท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมมอบเงินช่วยเหลือ และออกเยี่ยมบ้านผู้ป่วย การสนับสนุนชุดตรวจ เอ ที เค ให้แก่หน่วยงานต่างๆในจังหวัดสุโขทัย อบจ.สุโขทัย มอบชุดตรวจ เอ ที เค จำนวน สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบสาม ชุด ให้แก่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัย โรงพยาบาล รพสต สถานศึกษา และหน่วยงานต่างๆในจังหวัดสุโขทัย รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อย แห่ง เพื่อใช้ในการตรวจขั้นต้น คัดกรองแยกกลุ่มที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้อย่างรวดเร็ว และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา และหัวหน้าส่วนราชการจากหน่วยงานต่างๆร่วมรับมอบ ณ อาคารอเนกประสงค์ อบจ.สุโขทัย วันที่ เก้า และ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ กองสาธารณสุข ดำเนินการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยชุดตรวจ เอ ที เค ให้กับครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนวัดวังสวรรค์ ประชาบำรุง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน สองร้อยห้าสิบสาม ราย และตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับครู บุคลากร และนักเรียนจากโรงเรียนคลองโป่ง ธรรมพานบำรุง จำนวน สองร้อยเก้า ราย เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ครู นักเรียน และผู้ปกครอง ให้สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างปลอดภัย ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาด ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ นายกอบจ.สุโขทัย ในฐานะประธานกรรมการกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพ จังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีมอบอุปกรณ์ และเครื่องช่วยความพิการ ตามโครงการธนาคารกายอุปกรณ์ และเครื่องช่วยความพิการ เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพในชุมชน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพ จังหวัดสุโขทัย ร่วมกับสปสช.สนับสนุนงบประมาณ จำนวน ห้าแสนห้าหมื่น บาท ให้แก่โรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัย จัดซื้อรถนั่งคนพิการ ชนิดพับได้ ที่นอนเจลป้องกันแผลกดทับ และเตียงผู้ป่วยแบบมือหมุน เพื่อจัดบริการอุปกรณ์ ให้ตอบสนองต่อความจำเป็นของผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้มีภาวะพึ่งพิง และผู้ป่วยประคับประคอง ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของโรงพยาบาล ได้ใช้ประโยชน์อย่างทั่วถึงและครอบคลุม ทั้งนี้ โรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัย ได้สอนวิธีการใช้งานอุปกรณ์ และเครื่องช่วยความพิการ ให้แก่ญาติผู้ป่วย ให้มีความรู้ ความเข้าใจในการใช้งานที่ถูกต้อง ตลอดจนการดูแลรักษาอุปกรณ์ ให้อยู่ในสภาพที่ดี และสามารถให้ผู้อื่นนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ ณ ห้องประชุม ชั้น สี่ อาคาร ห้าสิบ ปีศรีสังวร โรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัย วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ นายกอบจ.สุโขทัย พร้อมด้วยสมาชิกสภา เขตอำเภอกงไกรลาศ หัวหน้าสำนักปลัดอบจ.
ลงพื้นที่มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่หมู่สอง ตำบลดงเดือย อำเภอกงไกรราช จำนวนสี่ราย เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพเบื้องต้น ค่าเครื่องนุ่มห่มที่ได้รับความเสียหาย และค่าเครื่องมือในการประกอบอาชีพ พร้อมทั้งพูดคุย และให้กำลังใจแก่ครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าววันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคให้กับสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุโขทัย เนื่องจากเป็นสถานที่ที่มีพี่น้องประชาชนมาติดต่อราชการเป็นจำนวนมาก เพื่อสร้างความมั่นใจและเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในจังหวัดสุโขทัย ด้านการส่งเสริมและสืบสานศาสนา วัฒนธรรมประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ รองนายกอบจ.สุโขทัย เป็นประธานพิธีเปิดโครงการฝึกอบรม และศึกษาดูงาน เพื่อเพิ่มศักยภาพของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สังกัดอบจ.สุโขทัย โดยร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม โดยมีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในสังกัดอบจ.สุโขทัย จำนวน ห้าสิบเก้า ราย เข้าร่วมโครงการ เพื่อยกระดับการจัดการเรียนการสอนนำองค์ความรู้ที่ได้รับมาประยุกต์ใช้ในสถานศึกษา สร้างแนวความคิดใหม่ ตลอดจนการพัฒนานวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา ณ อาคารอเนกประสงค์ อบจ.สุโขทัย วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ นายกอบจ.สุโขทัย ประธานในพิธี พร้อมด้วยรองประธานสภา สมาชิกสภาเขตอำเภอคีรีมาศ ร่วมพิธีบวงสรวงพระแม่ย่า อำเภอคีรีมาศ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถวายพนมหมาก พนมดอกไม้ และเปลี่ยนเครื่องทรงพระแม่ย่า ปูชนียวัตถุที่สำคัญของชาติ และชาวจังหวัดสุโขทัย โดยมีนายกเทศมนตรีตำบลตะโหนด ผู้นำท้องที่ ท้องถิ่น และพี่น้องประชาชน ร่วมประกอบพิธี เพื่อความเป็นสิริมงคล ณ บริเวณศาลพระแม่ย่า อำเภอคีรีมาศ วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ นายกอบจ.สุโขทัย พร้อมด้วยรองนายก รองประธานสภา เลขานุการสภา และสมาชิกสภาเขตอำเภอทุ่งเสลี่ยม เปิดงานนมัสการหลวงพ่อศิลา ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบพิธีจุดเทียนสักการะ นำกล่าวถวายเครื่องสักการะหลวงพ่อศิลา พระพุทธรูปปางนาคปรก ปางสมาธิ โดยอบจ.สุโขทัย สนับสนุนงบประมาณในการจัดงาน จำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ให้กับที่ทำการปกครองอำเภอทุ่งเสลี่ยมเพื่อเป็นการสืบสาน อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น รวมทั้งสนับสนุนชุดตรวจ เอ ที เค จำนวน สองร้อย ชุด สำหรับตรวจคัดกรองนางรำ ในการแสดงฟ้อนรำของกลุ่มแม่บ้าน ณ วัดทุ่งเสลี่ยม ตำบลทุ่งเสลี่ยม วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ รองนายกอบจ.สุโขทัย ร่วมพิธีบวงสรวงพระแม่ย่า ประจำปี พศสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พ่อค้า และพี่น้องประชาชน ร่วมพิธี จากนั้นร่วมประกอบพิธีสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคล ในการจัดงานสักการะพระแม่ย่า จังหวัดสุโขทัย โดยอบจ.สุโขทัยดำเนินการจัดเครื่องบวงสรวง ประดับตกแต่งสถานที่ และสนับสนุนงบประมาณ ในการประกอบพิธีบวงสรวงและพิธีสงฆ์เพื่อเป็นการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของชาวจังหวัดสุโขทัย ณ บริเวณศาลพระแม่ย่า ศาลากลางจังหวัดสุโขทัย สถานที่ในกำกับดูแลของอบจ.สุโขทัย สถานีขนส่งผู้โดยสารเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสุโขทัย คัดกรองผู้โดยสารทั้งขาเข้าและขาออก พร้อมสแกนลงทะเบียนระบบไทยชนะ และวัดอุณหภูมิก่อนเข้าใช้บริการ ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรค เพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ทุกๆ สอง วัน ระบายน้ำเสียและสิ่งปฏิกูล ออกจากท่อระบายน้ำ เพื่อลดการอุดตัน ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบ ซ่อมแซมระบบไฟฟ้า ภายในอาคารสถานี ซ่อมแซมระบบสาธารณูปโภค เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข่าวสาร ผ่านช่องทางออนไลน์